ヨーヨに声をかけてください。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคย ไม่ได้ทำไกด์ตัวละครมานานเลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าผมไปทำแต่ซีรีส์ที่เป็น live stream ยาวๆ เก้าสิบ นาทีบ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีบ้าง หลายๆท่านอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะดูรายละเอียดมากขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจที่จะลองเริ่มทำนะครับ ซีรีส์เล่นเป็นใน เจ็ด นาทีขึ้นมา ให้เพื่อนๆเนี่ยมีแนวทางในการเล่นตัวละครแบบสังเขปนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะออกมา work แค่ไหนนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วมีประโยชน์หรือว่าอยากให้เพิ่มเติมลดอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่ม เจ็ด นาทีกันเลยดีกว่านะครับ
ために仙人を探してるって人がいるの？
มาเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับสกิลของ yaoyao กันก่อนนะครับ สกิลท่าของ yaoyao เนี่ยเป็นการโยน summon หรือว่ากระต่ายเย่กุ้ยออกไป เป็นสกิลที่มี cooldown สิบห้า วิกระต่ายอยู่ในสนามได้ สิบ วินาที มี สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ฟังก์ชันแรกจะทำงานเมื่อเลือดของฝั่งเราเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องกระตุยเนี่ยก็จะโยนใช้เท้าไปที่ monster ทำ damage ไปแปะธาตุไปและคืนพลังงานธาตุมาให้กับเรา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราสภาพล่อแร่ครับ เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องกระตุยก็จะฉลาดมากโดยการที่หันกลับมาโยนใช้เท้าใส่เราเพื่อทำการ heal เพิ่มเลือดขึ้นมา สกิลท่าไม้ตายครับจะเป็นการโยนเย่กุ้ยออกมาอีกเพิ่มเติมอีก สี่ ตัว ซึ่งใช้พลังงานธาตุ แปดสิบ มี cooldown ยี่สิบ วินาที เป็นสกิลที่ไม่สามารถกดใช้แล้วออกจากสนามเลยได้ เพราะว่ามันมีระยะเวลาในการ cast แล้วก็แสดงผลเนี่ยห้าวินาทีด้วยกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่ากดสกิลท่าไม้ตายแล้ว ให้เอาน้อง yaoyao เนี่ยวิ่งเล่นไปก่อน ห้า วินาที ซึ่งเหล่าเย่กุ้ยที่ออกมานะครับ มันก็จะช่วยโยนทำ damage เพิ่มเติม และขณะเดียวกันเมื่ออยู่ในโหมดนี้ yaoyao จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความต้านทานไม้มากขึ้น ซึ่งสามารถใช้ในการ tank damage มะเฟืองจากเช่นพวกของนีลูได้ ซึ่งการยืนในสนาม ห้า วินาทีสำหรับตัว support เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเสียเวลาครับ แต่น้องมีพรสวรรค์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อไม่ให้ อยู่ในสนาม ห้า วิแบบเปล่าประโยชน์ครับ <laughs> ในช่วงกด ulti เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำการพุ่งตัวกระโดดหรือว่าวิ่งนะครับ น้องก็จะโยนใช้เท้าออกมาเพิ่มเติมทำ damage ด้วย เป็นอะไรที่น่ารักมากครับ วิ่งไปฮิวไปทำ damage ไปแปะธาตุไปด้วย อีกอันหนึ่งครับผม yaoyao ยังมีพรสวรรค์ที่จะช่วยในการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมเมื่อใช้เท้าระเบิดด้วย ดังนั้นก็ฮิวเพิ่มขึ้นฮิวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ มีอีกอันนึงที่ดีงามมากๆก็คือสามารถใช้เป็นตัวละครที่ใส่ไว้ในทีมแล้วไปเก็บพวกผีส้มผีเสื้อเนี่ยแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยมันจะไม่วิ่งหนีเรา กลุ่มดาว yaoyao ทำอะไรได้น่าเปิดหรือเปล่านะฮะ ซี หนึ่ง เนี่ยช่วยเพิ่มโบนัสธาตุไม้ให้กับในทีมเมื่อใช้เท้าระเบิด แล้วก็มีฟื้นฟูพลังกายให้นิดหน่อย ในขณะที่ ซี สอง จะช่วยให้ yaoyao เนี่ยมีพลังงานธาตุมาใช้ในการกด ulti ได้บ่อยขึ้น ซี สาม เพิ่มเลเวลสกิลของสกิลธาตุ ในขณะที่ ซี สี่ เนี่ยจะช่วยเพิ่มชำนาญธาตุให้น้องตามเปอร์เซ็นต์ค่าเลือดที่น้องมี ซึ่งจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถทำ damage ได้มากขึ้นในทีมที่เล่นปฏิกิริยา Spread Aggravate ส่วนต่อมา ซี ห้า ก็จะเป็นการเพิ่มสกิลท่าไม้ตาย และ ซี หก ครับจะเป็นการโยนแถมนะฮะ Mega Radish นะครับหรือว่าใช้เท้าเบิ้มนะครับทุกๆครั้งที่ยิงใช้เท้าเล็กออกมาสองครั้ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นส่วนเสริมในการที่ทำให้ทีมเนี่ยแปะธาตุไม้ได้ดีขึ้น heal ได้ดีขึ้น แล้วก็มี damage ที่มากขึ้นเล็กน้อย แต่ถามว่าโดยรวมแล้วกลุ่มดาวของ yaoyao น่าเปิดมากแค่ไหนนะครับ คือเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างโอเคแทบทุกอันนะฮะ แต่ ไม่ได้จำเป็น ดังนั้นมีแค่ ซี ศูนย์ สามารถเล่นได้ดีแล้วในฐานะที่เป็นตัว Support Heal แปะธาตุแล้วก็ gen พลังงานธาตุให้กับทีม วิธีการปั้น stat yaoyao ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เราจะต้องเน้นเลเวลให้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะตัวละครนี้เนี่ย heal แรงตามค่าพลังชีวิตนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งเลือดเยอะนะครับนั้นเลือดเยอะไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ เติบโตเป็นเลือดด้วย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าเลือดน้องน้อยนะครับ อัดเลือดไปเต็มๆ heal แรงแน่นอน สองนะครับค่าฟื้นฟูครับผม ยิ่งถ้าเรามีค่าฟื้นฟูเยอะเนี่ยเราก็จะมีท่าไม้ตายเนี่ยมาใช้ได้บ่อย ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายของ yaoyao เนี่ยจะเป็นการ heal เพื่อนๆทั้งทีมขึ้นมาแบบรวดเร็วเลย ดังนั้นการมีท่าไม้ตายติดตัวตลอดก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเช่นเดียวกัน การเลือกใช้อาวุธนะครับ เนื่องจากเราเน้นฟื้นฟูเราจะถือฟาโวพ่อทุกสถาบันอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีฟาโวจริงๆเนี่ยหอกสามดาวที่ดูดีมากๆก็คือ Black Tassel ที่ให้ในส่วนของออฟรองเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะฮะ ในขณะที่เพื่อนๆท่านไหนที่แบบอยากให้ yaoyao เป็นกึ่งๆ ดี พี เอส ให้ทำ damage ได้บ้าง จริงๆมันทำ damage ได้ดีนะตัวคูณน้องไม่แย่สักเท่าไหร่ ถือโฮมาไปเลยก็ไม่คิริวคิเรนะครับ artifact ครับ เซตสีพืชน่าจะเป็นเซตที่เหมาะสมที่สุดกับตัวละคร support ที่ใช้ในการ heal แปะธาตุนะฮะ นอกจากน้องจะ heal แล้วน้องยังแปะธาตุได้ดีด้วย ดังนั้นเมื่อทุกครั้งที่น้องแปะธาตุนะครับเนี่ยใช้ skill ธาตุหรือท่าไม้ตายถูกศัตรูความต้านทานไม้ของศัตรูจะลดลงทำให้เราสามารถทำ damage ไม้ได้มากขึ้นนะฮะ ออฟต่างๆของน้องนะครับเราจะเล่นเป็นออฟเลือดกับฟื้นฟูเช่นเดิม ส่วนใครถือฟาโวมีอัตรา crit ติดไว้บ้างก็จะดี ในส่วนของนาฬิกาครับเราจะใช้ออฟฟื้นฟูสำหรับคนที่เน้น ulti บ่อยสำหรับใครที่ไม่ใช่เน้น ulti บ่อยสามารถใช้เลือดเปอร์เซ็นต์แล้วหาออฟรองไปฟื้นฟูได้ ตามมาด้วยช่อง ถ้วยถ้วยนี่เลือดเปอร์เซ็นต์แน่นอน และอันสุดท้ายในส่วนของหมวกจะใช้เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ต้องการความสามารถในการแทงนะครับเอาน้องมายืนรับแดมง damage ด้วยก็เอาเลือดเปอร์เซ็นต์ไป ถ้าเกิดใครเน้น heal เป็นหลักสามารถใช้เป็นโบนัสการรักษาได้สำหรับช่องหัวนะ มาดูวิธีการเล่นและวิธีการจัดทีมบ้างนะครับ yaoyao เนี่ยเป็นตัว heal ธาตุไม้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถลงในตำแหน่ง support ควบคู่กับธาตุไม้อีกหนึ่งตัวในทีมที่เล่นปฏิกิริยาธาตุไม้ได้หมดเลย ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยมีอยู่ สอง ทีมด้วยกันครับ ทีมแรกคือทีมมะเฟืองของนีลูตามปกติแล้วเนี่ยทีมมะเฟืองนีลูเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าทีมเราเนี่ยอาจจะโดนมะเฟืองของนีลูตายก่อน monster ดังนั้นเนี่ยการที่มี yaoyao เข้ามาช่วยในตำแหน่ง heal ไปพร้อมๆกับ แท้งอ่าเพราะว่าน้องมีต้านทานไม้ในช่วงกด ulti เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> ดังนั้น damage มะเฟืองที่จะมาเข้าตัว yaoyao เนี่ยมันจะไม่รุนแรงถึงขั้นที่ว่าทำให้น้องแบบตุยเย่ได้ และในขณะเดียวกันในขณะที่น้องออกมาวิ่งเล่น น้องแปะธาตุไป แล้วน้องก็ฮิวไปพร้อมๆกันด้วยดังนั้นช่วยให้เพื่อนเนี่ยรอดจากมะเฟืองของนีลูได้ ในขณะเดียวกันน้องก็ช่วยแปะธาตุและทำให้ดอกมะเฟืองมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งการนำเอามาเล่นคู่กับอายาโตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสะใจมาก เพราะว่าการแปะน้ำแล้วการแปะพืชเนี่ยจะค่อนข้างต่อเนื่องนะครับทั้งสองธาตุนะครับมะเฟืองจะ drop อย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็มี damage ดี พี เอส เสริมเพิ่มเติมจากอายาโตะได้ดีอีกด้วย อีกทีมนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือทีม Spread Aggravate หรือว่าทีมไม้คู่กับไฟฟ้าอ่ะทีมนี้เนี่ย yaoyao เนี่ยจะสามารถลงแทนตำแหน่งของนาฮิดะได้นะครับแน่นอนว่าไม่ดีเท่าหรอกแต่ว่านาฮิดะเนี่ยจะไม่สามารถ heal ได้ถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการเล่นทีม ไม้ไฟฟ้าแล้วเราขาดตัว heal เนี่ย yaoyao ก็จะสามารถ เข้าไปอุดช่องโหว่ตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับน้องช่วยปั่นพลังงานธาตุให้กับตัวละคร ดี พี เอส อย่างเช่นเอาไฮแตมได้น้องช่วยแปะธาตุเพิ่มเติมลดต้านทานไม้และในขณะเดียวกันน้องก็รับตำแหน่งในการที่จะฮิลเพื่อนร่วมทีมไปพร้อมๆกันด้วยนั้นใครที่ยังไม่มีนาฮิดะ yaoyao ก็ถือว่าเป็นตัวแทนในตำแหน่งในการแปะไม้ที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่าเราไม่ต้องเปิดอีกหนึ่งสล็อตในการใส่ตัวฮิลเข้าไปเราอาจจะไปเพิ่มเติมในส่วนของการใช้เอ่อเสริมตัว ดี พี เอส เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นการเปลี่ยนตัวโล่ออกแล้วเปลี่ยนเป็นเปยโต้คู่กับฟิชไปเลย damage โดยรวมของทีมเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะว่า yaoyao เนี่ยมันควบตำแหน่งของ support ของทีมนี้ไปหมดแล้ว และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้กับเล่น yaoyao เป็นใน เจ็ด นาทีนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางการเล่นน้องอยู่วันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะ เจอกันครับผม